มากันที่ วันนี้พาดหัวข่าวสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคุณผู้ฟังคะวันนี้ในไทยรัฐในพาดหัวเอาไว้ว่า658 ล้านรวยอู้ฟู่ฟันไล่ออกรองเลขาปปช.ตู่ออกงานโอกำลังใจดี ก้าวไกลตั้งเป้าโกย120 สสวิษณุดับข่าวหรือยุบสภานี่เป็นพาดหัวสำหรับไทยรัฐค่ะเราจะมาดูเรื่องของปปช.นี่แหละคุณผู้ฟังคะโอ้โห ข่าวใหญ่พาดหัวเลยนะคะ ก็มีรายงานออกมาว่าทางปปช.นะคะ สำนักงานคณะกรรมการปปช.เนี่ย เขาได้มีการประชุมกันเมื่อวาน ปปช.เขาประชุมกัน โดยทางพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจนะคะประธานปปช.เนี่ยได้ลงนามในคำสั่งไล่ออกจากราชการค่ะนายประหยัดพวงจำปารองเลขาปปช.ที่อยู่ระหว่างการถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ในกรณีร่ำรวยผิดปกตินะคะ658 ล้านที่คดีนั้นอยู่ในชั้นของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอยู่ โดยทางเลขาปปช.นะคะคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเนี่ยก็เปิดเผยค่ะ ว่าทางประธานปปช.ได้ลงนามในคำสั่งไล่ออกจากราชการนะคะนายประหยัดพวงจำปาพ้นจากตำแหน่งรองเลขาปปช.แล้วและให้มีผลนะคะในวันที่ 26 สิงหาคมอันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ประชุมปปช.ในชี้มูลความผิดนายประหยัดนะคะในคดีร่ำรวยผิดปกติกว่า 658 ล้านโดยหลังจากปปช.ชี้มูลแล้วนะคะที่ประชุมปปช.ก็ได้ส่งเรื่องให้ทางสำนักงานปปช.เนี่ยพิจารณาโทษทางวินัยแล้วก็ส่งเรื่องค่ะให้ประธานปปช.เนี่ยลงนามไล่ออกจากราชการส่วนความคืบหน้านะคะของคดีในชั้นศาลเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องคดีไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแล้วนะคะก็ขอให้ศาลเนี่ยยึดทรัพย์สิน จากความร่ำรวยที่ผิดปกติ ให้ตกเป็นของแผ่นดินและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลค่ะโอ้โหวันนี้ก็ฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเป็นพาดหัวอยู่ในไทยรัฐเลยค่ะคุณผู้ฟังคะ